สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ นะครับแต่วันนี้ว่าจะงดเว้นเรื่องราวจากการสู้รบ นะครับมีพี่น้องหลายคนหลายท่านแซวเข้ามา ลุงนนท์ บอกว่าพี่นนท์ ไหนๆก็เดินเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์แล้วทำไมไม่เดินทางไปที่บ้านกกอก ว่าอย่างนั้นครับพี่น้องเขาบอกให้ไปสัมภาษณ์ลุงพลสัมภาษณ์ป้าแตน สัมภาษณ์แม่น้องชมพู่บ้าง ว่าอย่างนั้นผมก็เลยได้แต่หัวเราะ ไม่ดีกว่ามั้งครับ เดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บเหมือนพี่น้องยูทูบเบอร์คนอื่นๆที่เดินทางไปที่นั่น นะครับตรงนั้นมันมีอาถรรพ์ครับพี่น้อง ไม่เชื่อลองดู นะครับอาถรรพ์ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็ปล่อยให้เขาล้มลุกบุกบั่นประจันบานกันไป นะครับมีเรื่องเล่าเรื่องราวเกิดขึ้นที่นั่นเยอะแยะ ก็ติดตาม ชมข่าวดูข่าวทุกคืนทุกวันนะครับก็ติดตามอยู่ แต่เราไม่ได้มาสายนั้นนะครับของผมคือสายทหาร แต่ก็จะมีนอกเรื่องบ้าง เป็นบางโอกาส โดยเฉพาะคลิปนี้ ก็จะนอกเรื่องนะครับพี่น้อง เพราะว่าอะไร นะครับเพราะว่าให้มันสบายสบายนิดนึงนะครับไม่ต้องเครียดมาก นะครับปกติคุยแต่เรื่องลบลาฆ่าฟันห้ำหันประจันบาน ยิงกันทุกวันตายทุกวันเจ็บทุกวันขาขาดแขนขาด นะครับเราก็เผาๆนิดนึงนะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับได้เบาๆสมองนิดนึง ถามว่าจะเล่าเรื่องอะไร ก็พี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับกระซิบกระซาบ บอกเรื่อยให้เล่าเรื่องผี ก็ถามว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง ผมก็ไม่รู้ได้ สิ่งที่ผมพบผมเจอก็ไม่มั่นใจ จะบอกว่าผีมีจริงผมก็ไม่กล้าพูดพูดแล้วเสียหาย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมเล่า พี่น้องก็ต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังในการชม นะครับ วันนี้เล่าเรื่องผีดีกว่าเนาะนะครับก็จะเล่าเหตุการณ์ สักสามครั้ง นะครับครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็ก นะครับ พูดมาถึงตรงนี้พี่น้องก็ถามว่าเอ้าแล้วเป็นคนที่ไหนพูดชัดๆผมอยู่ที่ ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นั่นคือบ้านเกิดของผม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฟังนะ คนหนองหงส์พี่น้อง ภาษาบ้านเฮา นะครับ นะครับเป็นคนที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับเกิดที่นั่นนะครับปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นั่นทั้งหมดนะครับ วันก่อนก็มีพี่น้องนะครับ ที่บ้านโนนศรีคูณ นะครับอำเภอหนองหงส์เขาก็สั่งซื้อหนังสือมาเขาไม่รู้ว่าผมอยู่ที่นั่น คุยกันไปคุยกันมาเอ้า บ้านใกล้ๆกันห่างกันประมาณสัก ไม่เกินสองกิโล นะครับจากนั้นก็มีอีกหลายคนหลายท่านก็ขยันขยอถาม นะครับก็เลยบอกตรงๆบอกพี่น้องตรงๆ พอบอกว่าอยู่หนองหงส์หลายคนก็บอกว่าเอ้าทำไมไม่พูดเขมร ที่บุรีรัมย์นะครับมีหลายภาษา นะครับ ในพื้นที่ ลำปลายมาศหนองหงส์นะครับฟากเนี้ยนะครับ จะพูดภาษาอีสาน นะครับ ก็คือภาษาลาวนะครับแล้วในหนองหงส์จะมีภาษาส่วยภาษาเขมรรวมอยู่ด้วย นะครับส่วนทาง ทางท่าตูมน่าจะเป็นภาษาส่วยปนภาษาลาว แต่แถวกระสังแถวประโคนชัย แถวเนี้ย นะครับเป็น ภาษาเขมรนะครับพี่น้องที่นั่นพูดภาษาเขมร นะครับ ที่บุรีรัมย์ที่สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ มีพี่น้อง นะครับหลายชนเผ่าอยู่ นะครับแต่สมัยนี้มันก็เจริญรุ่งเรืองไปหมด นะครับดูยังไงก็ดูไม่ออกแล้ว สมัยก่อนไปถึงสุรินทร์เห็นคนเอาดำผิวค้ำ นะครับก็มองว่าเป็นคนสุรินทร์เป็นคนเขมร เห็นคนบุรีรัมย์ผิวค้ำผิวดำก็บอกว่านี่เขมรน้อย นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับมันค้าเขาปนกันอยู่ บางหมู่บ้านก็อีสานทั้งหมู่บ้าน บางหมู่บ้านก็ส่วยทั้งหมู่บ้าน นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปทายเพราะทายผิดทั้งหมด แถวบ้านกรวดก็มีเขมรปนอยู่ แถวละหารทรายก็มีคนอีสาน ปนอยู่ภาษาก็ค้าเขากันไป เอาพอถึงแถบนางรองพูดภาษาไทยโคราช นะครับภาษาไทยโคราชพูดยังไงดูถั่วดูถั่ว ไปไหนไอ้นาย ไปตลาดนี่นะใครพูดอย่างนี้ ถามมาตรงนี้แต่เดิมต้นตระกูลอยู่โคราชบอกหลายครั้งว่าอยู่อำเภอจักราชแถวท่าช้างนั่นแหละอันนี้ต้นตระกูล แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องหอบเสื่อหอบหมอน เอาใส่เกวียน นะครับเดินทางมุ่งหน้า กะว่าไปตายเอาดาบหน้าไปร่ำไปรวยอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ พอไปถึงพี่น้องเอ้ยนะครับถนนหนทางยากลำบาก จนกว่าเก่าอีก นะครับ <laughs> นะครับ <laughs> ปู่ย่าตายายบอกว่าไม่รวยสักทีถ้าอย่างนั้นก็ ให้รวยรุ่นเจ้านนท์ก็แล้วกัน ก็ต่อสู้ชีวิตมานานตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับก็ไม่รวยสักทีซื้อหวย ถูกเต็มที่ก็สองตัว นะครับ คิดทุกครั้งคิดทุกวันคิดทุกคืน คิดว่าตัวเองจะถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวคอยดู วันที่หนึ่งมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละเดี๋ยวเรามารู้กัน ว่าจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นของพี่น้อง เอฟ ซี เรามาดูกันนะครับ ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้อง ผมจะเชิญพี่น้องทุกคนทุกท่าน มาร่วมรับประทานอาหารกันนะครับที่บ้านของผมก็คืออำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี หลายคนก็แย้งอีกแล้วเมื่อกี้บอกอยู่บุรีรัมย์ตอนนี้มาอยู่สุพรรณอีกแล้วมามีครอบครัวอยู่ที่อำเภอบางปะมาสุพรรณบุรี นะครับปกติบ้านอยู่พุ่นมามีเมียอยู่นี่ นะครับพี่น้อง นะครับ เรามาเข้าเรื่องกัน นะครับจะเล่าเรื่องผีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับจำได้ ตอนนั้นอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่หนองหงบุรีรัมย์ คนอีสานของเราพอถึงหน้า เขาเรียกหน้าเข้าพรรษา นะครับหน้าดำนาเนี่ย เขาจะมีบุญเข้าพรรษาสมัยก่อนเขาจะมีโคม นะครับพูดถึงตรงนี้นะครับไม่รู้ผมใช้ภาษาถูกไหม มีโคมนะครับเขาก็จะจุดแล้วก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้า นะครับวันนั้นอายุน่าจะประมาณสัก สักเจ็ดแปดขวบประมาณนี้นะครับอยู่ปหนึ่งนี่แหละปหนึ่งปสอง นะครับเขาก็จุดโคมตอนเย็นๆประมาณสัก สักห้าโมงกว่า นะครับโคมมันก็ลอยลงมาใกล้ๆบ้านบ้านสมัยก่อนนะครับอยู่ชายทุ่งนะครับอยู่ติดกับนา สมัยก่อน นะครับมันก็ยังไม่เจริญรุ่งเรืองมันก็ลอยต่ำลงต่ำลง เป็นเด็กอยากได้โคมพี่น้องก็วิ่งตามคิดว่ายังไงมันก็ลงแน่ๆมันก็ลอยไปเรื่อยไอ้ผมก็วิ่ง ฝ่าไร่มันของชาวบ้านก็วิ่งไปเรื่อยกะว่ามันจะลงไม่กลัวเลยตอนนั้น วิ่งไปจน ประมาณสัก น่าจะสักสี่ห้ากิโล นะครับเด็กๆตัววิ่งตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินก็วิ่งตามไปจนตะวันมันตกดินจนโพเพ ไอ้โคมเจ้ากรรมนี่มันก็ไม่ลงสักทีพี่น้อง วิ่งไปมันก็ทำท่าจะลงมันก็ไม่ลงพอเราวิ่งไปมันก็ทำท่าจะลงมันก็ไม่ลงสักที นะครับตอนนั้นก็ประมาณสักหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็วิ่งเข้าไปมันมีเขาเรียกต้นเสี้ยวนะครับภาษาอีสานเขาเอิ้นต้นเสี้ยวพี่น้อง นะครับก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆต้นไม้มันสั่นพี่น้องมันไม่มีลม นะครับถ้าว่ามันเกิดจากลมพัด มันก็สั่นปุ๊บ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 มันเหมือนมีคนไปเขย่าอยู่ข้างบนสะดุ้งเลยขนหัวลุกเลย ไม่ได้มองโคมแล้วตรงนั้นก็มองไปที่ต้นไม้แต่มันก็ไม่เจออะไร แป๊บเดียวพี่น้อง เสียงสุนัขมันหอน อู้เออทำท่าได้เหมือนนะ <laughs> ครอบครัวผมเออบอกผมทำท่าได้เหมือนมากมันก็หอนส่งเสียงหอน ผมก็ไม่ไม่กล้าวิ่งต่อไปแล้วคือเลยไปนิดนึงก็กลับมามันก็ต้องผ่านในต้นเสี้ยวอยู่ดีนี่ต้องผ่านต้นเสี้ยวอยู่ดีพี่น้อง ต้นไม้มันก็สั่นสั่นเขาก็ยานมาสั่น ก็แลนหนี แลนมาคนเดียวมืดก็มืด พ่อมาหอดกลางทาง นะครับ มี ลักษณะ รูปร่างคือคน แต่สีขาวขึ้นยังคนห่มผ้าพี่น้อง ยืนอยู่กลางทาง ขึ้นนั่นเดือนไงน้ำเขาก็สั่นในมันดังกลงลงกลงกลงเขาก็แลนน้ำพอลุงทาเน่ทาเน่เขาก็ห้องแล้วก็วิ่งตามนะครับบอกลุงคอยผมด้วยคอยผมด้วย เสร็จเรียบร้อย เหมือนแกไม่ได้ยินแล้วก็วิ่งตามนะครับวิ่งมาจนถึงไอ้ ทางแยกที่จะไปตำบลห้วยหินนะครับบ้านผมอยู่ที่บ้านนนงิ้วนะครับหมู่ สมัยก่อนมันหมู่สิบเจ็ดตอนนี้มันเป็นหมู่เก้า นะครับก็วิ่งมาถึงปรากฏว่า ลุงคนนั้นหายไป ไม่เจอลุงแล้วไม่รู้ลุงไปทางไหน อ้าวเสร็จเรียบร้อยก็วิ่งมาอีกสักพักก็มาเจออันนี้เป็นเป็นชาวนาที่ก็กลับจากนาเราก็ถามเขา บอกลุงครับ เมื่อกี้มีลุงคนหนึ่งนะครับเขาใส่เสื้อผ้าสีขาวๆเขาเดินมาทางนี้ลุงเห็นบ้างไหมครับ เขาก็บอกว่าคือบ่เห็นไผทิศเขาเรียกทิศเรียกเด็กนะครับ คือบ่เห็นไผหำบ่มีไผได้มีแต่ลุงคนเดียว ขนหัวลุกเลยพี่น้อง วิ่งตามมาตั้งประมาณสักสองสามกิโล ไม่รู้ว่าใครแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา กลับมาถึงบ้าน เป็นไข้พี่น้องเป็นไข้อยู่เจ็ดวัน นะครับป่วยทันทีเลย พอป่วยเสร็จเรียบร้อย คนอีสานบ้านเรานะครับเขาก็มาเข้าทรงมาดู นะครับหมอธรรมคนหนึ่งก็ขึ้นมาเลย นะครับถือไม้เรียวมานะครับ ก็คนป่วยมันก็ไม่กินข้าวนะครับหมอธรรมก็บอกว่าผีเข้าว่าอย่างนั้น พี่น้องเอ้ยเขาหาว่าผีเข้าพี่น้อง ขึ้นไปทั้งน้ำมนต์อ้าวกินน้ำมนต์ก่อนแล้ว นะครับขยับไม้ในมือ บอกว่ามึงจะออกไม่ออกถ้ามึงไม่ออกแล้วมึงเจอกูแน่ว่างั้นหมอธรรมว่า หมอธรรมก็ฟาดเลยเปี้ยง ผีไม่ได้เข้าผมก็เจ็บนะครับก็ลองหมอธรรมก็บอกมึงสู้ใช่ไหมมึงสู้ใช่ไหม <laughs> ด้วยความว่าเราเป็นเด็ก ไอ้พี่น้องพ่อแม่ที่นั่งอยู่เขาก็ไม่ได้สนใจเราเขาก็สมัยนั้นเขามีความเชื่อพี่น้องหาว่าผีเข้า นะครับเขาก็ตีตีจนแบบเราเนี่ยมีรอยเต็มตีอยู่นาน สุดท้ายเขาก็บอกว่าออกไหมออกไหม เราก็เลยบอกออกแล้วออกแล้วถ้าไม่ออกมันถูกตีต่อ นะครับสุดท้ายผีออก แต่คนที่เจ็บคือผม รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องว่า หมอธรรมที่ว่าเขาไม่ได้มีความรู้อะไรเลย นะครับเราเป็นเด็กเขาพูดยังไง พ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่มีความเชื่อ ในเรื่องเจ้าเข้าทรงประมาณนี้ นะครับเขาก็ล่อเราเต็มที่เลยเราก็เจ็บจากนั้นก็นอนป่วย ไม่มีหมอที่นั่นสมัยก่อนยังไม่มีอนามัยครับผมอนามัยที่ตั้งตูตรงบริเวณสี่แยกทางไปจักราช ไม่มีสมัยก่อนยังไม่มีนะครับ นั่นคือเรื่องราวเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ผมก็เลยอยากจะถามพี่น้องว่า ท่านเชื่อหรือไม่ เรื่องเจ้าเข้าทรงเรื่องหมอดูอะไรต่างๆ ถึงผมจะโดนแบบนั้นแต่ผมก็เชื่อบางสิ่งบางอย่างผมก็เชื่อ แต่ครั้งนั้นผมไม่เชื่อ เพราะว่า คนที่ตีคือหมอธรรม คนที่เจ็บคือผม นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังให้พี่น้องนะครับที่ หมู่บ้าน หรือว่าพื้นที่ยังไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับ หากลูกหลานเจ็บป่วยเป็นไข้ให้รีบนำไปหาหมอ อย่าเพิ่งไปเชื่อ หมอดูหมอธรรม นะครับเอาไปให้ถึงโรงพยาบาลถึงอนามัยก่อน ให้เกิดกระบวนการรักษาก่อนนะครับจึงมาวิเคราะห์กันว่า เจ็บป่วยหรือว่าถูกผีเข้าอย่าให้เหมือนผมเพราะว่า เจ็บตัวฟรีครับพี่น้อง อันนี้คือเรื่องเล่าที่หนึ่ง นะครับ อันนี้เรื่องเรื่องเล่าที่หนึ่งนะครับส่วนเรื่องเล่าที่สอง อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆพี่น้อง แต่เห็นชัด นะครับวันนั้นกลับจากตาพญา นะครับเพื่อนก็คือพี่โตเสถียรวลีใสก็บอกว่าเอ๊ะบอกนนมึงไม่ได้ไปไหนไปบ้านพี่ก็แล้วกัน ก็เลยถามว่าอยู่ที่ไหนพี่ก็บอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็ตัดสินใจขึ้นรถที่ค่ายเขาจัดให้ นะครับพอกลับจากสนามรบเขาก็จะจัดรถโดยสารให้มารับที่หน้าค่าย ก็ใครอยู่ร้อยเอ็ดก็ขึ้นรถร้อยเอ็ดใครอยู่บุรีรัมย์ก็ขึ้นรถบุรีรัมย์ นะครับใครอยู่อุดรขึ้นรถอุดรเขาจัดให้ทุกสาย นะครับใครอยู่จังหวัดอุบลราชธานีก็ขึ้นรถอุบลราชธานี คนที่มาเป็นทหารพรานเยอะที่สุดในช่วงนั้นก็คือคนของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องอุบลราชธานีมีความ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แรงกล้านะครับ จังหวัดอื่นจังหวัดละคันสองคันอุบลราชธานี ประมาณสิบคันทุกครั้งทุกยุทธการ พอจบภารกิจเขาให้พักปุ๊บอุบลราชธานีเดินไปที่รถบัสสีส้มนะครับติดหน้ารถอุบลราชธานีอุบลราชธานีเต็มพืชไปหมด แต่ครั้งนั้นไม่ได้ไปอุบลราชธานีก็เดินทางไปที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้ไม่ขอบอกชื่อหมู่บ้านกันแล้วกัน นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดข้อขัดแย้ง เอาเป็นว่าผมเดินทางไปที่อำเภอหนองพอก นะครับตอนนั้นก็ อายุประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดจะยี่สิบสองแล้วนะตอนนั้นเป็นหนุ่ม นะครับเห็นใครก็ชอบไปหมดเลยเห็นคนที่สวยก็ชอบ <laughs> นะครับก็ชอบนะครับก็ไปชอบสาวในละแวกนั้น ตกกลางคืนมานะครับก็ให้รุ่นพี่เนี่ยให้เขาพาไปส่งที่บ้านสาวๆไอ้เขาจะไปนั่งคุยกับเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้สมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้ามันใช้ตะเกียง นะครับเราก็ไปพอไปปุ๊บ นะครับแม่ของสาวๆเขาก็ถามว่ามาอย่างละทิศ เราก็บอกว่า มาเล่นกับน้องมาเล่นกับน้องนะครับจากนั้นเขาก็จะเชื้อเชิญขึ้นบ้าน นะครับก็จะถามไถ่ที่มาที่ไปอยู่พักหนึ่ง จากนั้นพ่อกับแม่ของฝ่ายสาวเนี่ยเขาก็จะเข้านอน นะครับก็จะปิดประตูก็มีตะเกียงดวงหนึ่งนะครับแสงวงแวมวงแวม ผมว่าเขาไม่นอนหรอก <laughs> นะครับเขาก็คงเข้าไปในบ้านเขาก็คงแอบฟัง นะครับเสียงหนุ่มสาวคุยกันแหละนะครับใครมันจะปล่อยให้ลูกสาวนั่งอยู่กับคนแปลกหน้าโดยที่ไม่ระวังภัยใช่ไหม นะครับพอพี่โตนะครับเขาก็ไปส่งผมผมก็คุยไป คุยไปคุยมาถูกคอพี่น้อง อยู่ประมาณสัก หกทุ่มตีหนึ่ง ระหว่างหมู่บ้านของรุ่นพี่กับบ้านของสาวๆนี่มันห่างกันประมาณสองกิโล ถามว่ากลัวไหมในช่วงนั้น ไม่ได้กลัวเรื่องผีแต่กลัวเรื่องคนจะทำร้ายเพราะบ้านสาวๆเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่า เขามีหนุ่มๆมาจีบมีคนมาชอบพอหรือยัง นะครับแต่ด้วยความว่าเราเป็นทหารเราก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็กลัวอยู่บ้าง นะครับทหารก็ทหารเถอะนะครับเจอมีดหรือว่าเจอลูกปืนเข้าไปสักนัดนี่ก็หงายท้องเหมือนกัน คุยกันถูกคอกันนะครับก็เดินทางกลับมา เดินทางกลับมาตรงนั้นมันเป็นสะพาน นะครับมีน้ำไหลผ่านมันเป็นลำห้วย นะครับในขณะที่ผมกำลังเดินผ่านเดือนมันก็หงายนะครับผมได้ยินเสียงผู้คนนะครับตีกลองนะครับตีกลองปงมาลงบงถึงแล้วก็จากนั้นก็มีลำแบบ คือเสียงเขาแบบมีความสุขมากเป็นขบวนประมาณสัก น่าจะสักสิบไม่เกินสิบห้าคนแต่ทุกคน ใส่ชุดสีขาวหมดเลย นะครับเขาก็ลำเขาก็แห่คนอยู่ตรงสะพาน ผมทีแรกผมซ่อนอยู่ผมพอมองเห็นปุ๊บผมกลัวผมก็เลยไปซ่อนอยู่ข้างทาง นะครับไม่ให้เขาเห็นเรา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพวกนี้เขาเป็นใครอะไรยังไง ครับแต่เขาก็ลำมานะครับแล้วก็เหมือนแห่อะไรสักอย่างนะครับเหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างบนแคร่จากนั้นเขาก็ลำเขาก็ตีกลอง โอ้เสียงลำนะครับลำแต่ไม่มีผู้หญิงนะเป็นคนแก่ซะส่วนมาก นะครับเขาก็ลำ ตีแบบเราก็มองมองสังเกตมองหน้าไม่ชัดนะครับเพราะเดือนมันหงายทุกคนใส่เสื้อผ้าสีขาว นะครับดูแล้วมันไม่เหมือนชาวบ้าน ถ้าชาวบ้านแถวนั้นเขาจะ ใส่เสื้อผ้าคะเขากันไปเขามองเห็นว่าเป็นชาวบ้าน แต่ด้วยความว่าในพื้นที่ตรงนั้นน่ะเราไม่เคยไป นะครับเราก็ซุ่มดูนะครับก็มีบางคนนะครับเขาก็หันหน้ามามองเรา เขาเห็นเรานะแต่เขาก็ไม่ทักเรา แต่เราก็เห็นเขาแต่เราก็ไม่กล้าทักเขาเพราะว่า คือมันเหมือนมีอะไรมาจุกที่ลำคอไม่กล้าที่จะถามว่าไปไหนกันทำอะไรแห่อะไรกัน เราก็ปล่อยไป นะครับลำไปแป๊บเดียว นะครับห่างกันประมาณสัก ห้าสิบเมตรอยู่ๆไอ้พวกที่หามเนี่ยมันหายไป พอมันหายไปเท่านั้นแหละผมก็วิ่งเลย วิ่งข้ามลำห้วยข้ามสะพาน วิ่งไปขึ้นบ้านนะครับของพี่โต ชื่อพี่เสถียรวารีใส นะครับอันนี้มีน้องๆเขาชมคลิปอยู่นะครับคนที่หมู่บ้านนั้นเขารู้จักแต่ว่าผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อหมู่บ้าน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ พอขึ้นไปที่หมู่บ้าน ก็แม่นะครับท่านก็ตื่นมาเพื่อจะมา ทำกับข้าวมานึ่งข้าวนะครับคนแก่คนอีสานเขาจะตื่นแต่เช้าเช้ามืดนะครับ นะครับเขาก็ได้ยินเสียงผมวิ่งเขาก็ถามว่าเป็นยังละทิศเป็นยังละทิศ ก็เลยบอกว่าแม่ครับผมเห็นคนเขาแห่อะไรอยู่ตรงสะพาน แม่ได้ยินเสียงที่เขาตีกลองที่เขาเป่าปีเป่าแคนอะไรไหมครับแม่บอกว่าไม่ได้ยิน มันไม่มีหรอกใครมันจะมาแห่เวลานี้แม่เขาก็พูดอย่างนี้ นะครับผมก็เอ๊ะเอะใจ แม่เขาก็ บอกว่าอืม ไม่ใช่ผีเหรอเขาพูดอย่างนี้ไม่บ่เป็นตัวเจอผีตี นะครับแม่เขาก็พูดอย่างนี้ผมก็เลยขนหัวลุกเลย ก็เลยถามว่าแม่ มันมีจริงเหรอผี แกก็เลยเล่าว่าตรงนั้นน่ะมีรถโดยสารบรรทุกคนแก่มา พอมาถึงสะพานปรากฏว่ามัน มันตกใจ นะครับก็เลยทำให้รถพลิกคว่ำ นะครับก็คนเสียชีวิตประมาณสักห้าคนสิบคน ว่าอย่างนั้น นะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าตื่นเช้ามาผมก็ถามพี่โตพี่โตบอกว่าไม่มีมันใครมันจะไม่แห่ประเพณีอะไรมันไม่มีหรอก มีแต่รถที่เขาจะไป ขอสาวแล้วเขามาพลิกคว่ำอยู่ตรงสะพานตรงไอ้ลำห้วยอะไรอย่างนั้น นะครับจากนั้น พิธีกรรม นะครับคนอีสานเขาก็ มาผูกแขน นะครับ หลายคนก็มาอวยพรแล้วก็เอาเอาเอาเชือกมาผูกแขน ทุกคนเชื่อว่าผมถูกเพโลผีหลอก ในคืนนั้น ถ้ามันไม่ใช่คน มันก็ต้องเป็นผี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นะครับ ก็เลยว่าเอ๊ะ มันก็ไม่น่าเชื่อนะครับก็เห็นแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านของพี่โตเนี่ยเขาอยู่ห่างจาก สะพานก็ประมาณสัก สองร้อยเมตรประมาณนี้แล้วก็บ้านพี่พิลมมาลันพันธ์ฐานบ้านรุ่นพี่ก็อยู่ห่างจากสะพานตรงนั้นประมาณสักร้อยเมตร นะครับแต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครได้ยินเสียงเพราะผมใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นอีก สิบห้าวันเต็มนะครับ ไปดำนากับเขา นะครับไม่เคยดำนาก็ไปดำนา เพราะว่าไอ้เรื่องของการไปดำนาก็ทำให้เจอสาวๆแล้วด้วยความที่เราเป็นหนุ่มนะครับเห็นสาวๆเราก็ชอบ สมัยก่อนเขาไม่ได้คุยกันแบบในเมืองทุกวันนี้เราไปที่บ้านนอกตามไปถึงบ้าน นะครับ ก็ไปหาเขานะครับพ่อแม่เขาก็จะเชิญชวนขึ้นบ้านจากนั้นก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบมาจากไหนเป็นใครเออเป็นลูกเต้าเราใครบ้านอยู่ไหน นะครับ บางครั้งบางคราก็ชอบกันชอบกันก็ นะครับเขาก็แต่งงานกัน แต่งานนี้ ยังไม่ได้ทันว่าจะตัดสินใจชอบจริงๆก็ไปเจอเรื่องราวที่มัน เขาเรียกว่ามันไม่น่าจะใช่ เนี่ยที่ผมเจอนะครับพี่น้องก็เลยอยากจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นอย่างนี้แต่เรื่องราวในลักษณะนี้ผมเห็นบ่อย แต่กลัวแต่ผมก็ไปทุกที่ในป่าเข้าไป นะครับบางทีเดินไปสองโลสามโลเดินสิบสี่โลผมก็เดิน ผมเดินจากอำเภอห้วยแถลงมาที่บ้านสิบสี่กิโล มันไม่มีรถไปลงรถที่สถานีรถไฟอำเภอห้วยแถลง สมัยก่อนจากอำเภอหนองกี่ นะครับไปที่ตำบลห้วยหินหรือไปที่หนองหงมันยังไม่มีถนนหนทาง นะครับการที่จะเดินทางเข้ามากรุงเทพเนี่ยต้องเดินทางจากบ้านของผม นะครับต้องเดินออกตั้งแต่บ้านประมาณสักตีสามกว่าจะ เดินไปถึงสถานีรถไฟห้วยแถลงก็เช้าจากนั้นก็ขึ้น รถไฟจากห้วยแถลงก็ไปโคราชแล้วเข้ากรุงเทพ นะครับแถวบ้านผมนะครับไม่เจริญรุ่งเรืองแต่สมัยนี้ มุมไหนไปได้หมดมาจากหนองกี่เลี้ยวซ้ายไปอำเภอจักราชเลี้ยวขวา ไปอำเภอห้วยแถลงไปอำเภอหนองหงไปห้วยหินไปอำเภอหนองหงไปบุรีรัมย์ลำปางมาศไปชุมพวงไปได้หมด นะครับ คลิปนี้ นะครับก็เล่า ตามที่พี่น้องขอมาเชื่อไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเล่าเพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะมาเล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟังอีกสัก สองสาม คลิป นะครับก่อนที่จะวนเข้าไปในเรื่องราวของยุทธการต่างๆนะครับเอาง่ายๆก่อน เพราะเรื่องราวเหล่านั้นค่อนข้างเครียด นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับท่าน ขอบคุณครับ